สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ หรือว่าองค์เทพต่างๆที่เรานับถือแล้วก็บูชานะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้ในการถวายในการขอพรนะคะนอกจากจะเป็นพวกผลไม้และเครื่องสักการะต่างๆนะคะ ก็ยังจะมีนี่นะคะเป็นกำยานนะคะ ซึ่งกำยานจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วแต่นะคะว่าจะเป็นสีอะไรนะคะกลิ่นอะไรนะคะ เราใช้จุด ขอพรในการถวายนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องหอมนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องหอมในการขอพร แล้วก็ให้สื่อให้พรที่เราขอเนี่ยส่งไปยังองค์เทพที่เรา นับถือโดยเร็วนะคะ ตามหลักความเชื่อนะคะกลิ่นหอมของกำยานนะคะ ก็จะถึงองค์ท่าน โดยเร็ววันนะคะ ตามความเชื่อนะคะ ซึ่ง สำหรับบางท่านนะคะที่เคยจุดกำยานขอพรแล้วนะคะ ซึ่งกำยานนะคะจะมีหลายสีหลายกลิ่นนะคะ บางท่านก็ถามว่าองค์พ่อพระพิฆเนศควรจะใช้กลิ่นอะไรถวายนะคะ หรือว่าองค์พระแม่อุมาพระแม่รัศมีองค์เทพต่างๆเนี่ยควรใช้กลิ่นอะไรถวาย ซึ่งจริงๆแล้วบอกเลยนะคะว่าใช้กลิ่นอะไรก็ได้นะคะ เป็นการถวายท่านอยู่ที่เรานะคะว่า เรา รู้สึกว่าฉุนเกินไปหรือเปล่า หรือว่ากลิ่นนี้เราไม่ชอบหรือเปล่านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นกลิ่นไหนก็ได้นะคะ ที่เรานำจุดถวายท่านนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วนะคะ บอกได้เลยนะคะว่า ไม่รู้ว่าบางท่านเป็นเหมือนกันหรือเปล่า พอเวลาเราดม ค่ะเวลาเราดมกำยานนะคะ เรามันเหมือนกับเรามีพลังนะคะค่ะ วิธีจุดกำยานนะคะ ก็คือการที่เราจะต้องมีกำยานนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ วางกำยานนะคะ นะคะ เราก็จะจุด ใช้ไฟแช็กใช้ไฟจุดเนี้ยนะคะ ให้มันอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จุดให้เห็นเลยนะคะ เพราะว่า อันนี้เป็นกลิ่นโรสนะคะ จะหอมจะเหมือนกับเวลาที่เราเข้าไปในเทวาลัยแล้ว มันมีกลิ่นหอมแบบนั้นนะคะ ซึ่ง ดมเราก็มันเหมือนกับมันมีพลัง ค่ะ <laughs> พอจุดถวายแล้วเงี้ยนะคะ ก็อธิษฐานจิตหรือว่า นำสิ่งใดมาถวายเครื่องสักการะก็แล้วแต่นะคะ ก็ให้เราอธิษฐานจิตขอพรได้ตามที่เรา ต้องการจะขอพรคลิปนี้นะคะ ท่านใดนะคะสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยในการ บูชาหรือถวายเครื่องสักการะต่างๆนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์นะคะ 626 3549 นะคะ หรือว่าอยากจะขอคำแนะนำใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาได้นะคะที่ ajarnae นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Siddhivinayak नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः।